อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เราจะอยู่ในหน่วยที่ 11 นะคะ หน่วยที่ 11 ชุมชนของเรานะคะ เรื่องที่ 3 ข่าวสารในชุมชนของเรานะคะอ่ะคุณครูจะพาไปดูในหน่วยของเราว่าเป็นยังไงนะคะ ขอแป๊บนึงนะคะ หน่วยที่ 11 ชุมชนของเรานะคะ เรื่องที่ 3 ข่าวสารในชุมชนนะคะ ค่ะภาพอุปกรณ์การสื่อสารนะคะ ก็จะมีทีวี วิทยุหนังสือพิมพ์นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ในการสื่อสารข่าวสารต่างๆนะคะ ค่ะต่อไปคุณครูก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะคำแรกคำว่า cop cop หมายถึงตำรวจ COP cop หมายถึงตำรวจนะคะ คำต่อไป mop mop ไม้ถูพื้น MOP mop ไม้ถูพื้นนะคะ top top แปลว่าลูกข่างนะคะ TOP top แปลว่าลูกข่างนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำว่า stop stop แปลว่าหยุดนะคะ STOP stop แปลว่าหยุดนะคะ สำหรับใบงานชุดบันทึกร่องรอยของเรานะคะ เขาบอกว่าจะอยู่ในหน้าที่ 29 นะคะ ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆวงกลม ล้อมรอบคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย OP เด็กๆมาดู ด้านฝั่งขวามือของคุณครูว่ามีคำศัพท์ตัวไหนบ้างนะคะ มีคำว่า mop ไม้ถูพื้นนะคะ มีคำว่า stop นะคะ มีคำว่า cab ตำรวจนะคะ แล้วก็มีคำว่า top ลูกข่างนะคะ วงได้เลย ดูด้านข้างของคุณครูนะคะ ด้านขวามือของคุณครูนะคะ ว่ามีคำศัพท์ตัวไหนบ้าง วงกลมได้เลยนะคะ ใบงานชุด สร้างสรรค์ของเรานะคะ สร้างสรรค์ของเราเขาบอกว่า เด็กๆช่วยคุณครูใจดีวาดภาพนะคะ และเขียนเรื่องเล่าสิ่งที่ตัวเองพบ หรือสิ่งที่อยากเล่าให้เด็กๆฟังแล้วตกแต่งให้สวยงามนะคะ ภาพความประทับใจนะคะ ที่เด็กๆไปพบสิ่งที่พบต่างๆนะคะ วาดภาพลงไปในนี้ แล้วก็เล่าเรื่องให้คุณครูฟังนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 35 นะคะ จะเป็นใบงานข้างบนหัวจะเป็นสีส้มนะคะ ให้เด็กๆทำได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการบ้าน การบ้านเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ช่วยพี่โตปลูกต้นไม้ตามข่าวสารที่แจ้งในชุมชนนะคะ โดยโยงเส้นจับคู่โจทย์กับคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ขั้นแรกเลยให้เด็กๆหาจำนวนลบนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มาเชื่อมโยงกับคำตอบนะคะที่ได้นะคะ อยู่ในหน้าที่ 90 นะคะ ใบงานการบ้านของเรานะคะ จะมี ขีดหัวสีเขียวด้านบนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ